สรุป Update Dungeon Part 1.5 ใน Hunty Zombie ไปดู แต่เดี๋ยวก่อน ถ้าคุณยังไม่ได้กดติดตามแล้วก็เราจะไม่ได้เจอกันอีกแล้วก็ได้นะ เพราะนั้นกดติดตามไว้เลย โอเคผมก็อย่างแรกเลยครับตอนนี้เนี่ยเพิ่มอาวุธของซองจินวูมาแล้วเนี่ยครับก็คือ Shadow Blade อันนี้เลย ซึ่งใช้โทเค็นถึง 2,000 เลยนะครับ อย่างต่อไปนะก็คือ S Exclusive ของ Campus Core แล้วก็ Christmas Sauce ครับ จะอยู่ในเอฟเฟกตรงนี้ นี่ครับ Campus Core อันนี้เลย แล้วก็ Christmas Sauce Exclusive อันนี้เลยครับ ซึ่งหลังเนี่ยก็จะแค่เปลี่ยนสีอาวุธแค่นั้นเลยนะครับ อย่างต่อไปครับให้เรามาที่ Payload Shop นะครับ ซึ่งเขาเนี่ยได้ทำการเอาของเก่ากลับมาให้แลกกันได้แล้วนะครับ Supercar Cosplay Pet Red Blade แล้วก็ Boom Box นั่นเอง แต่ว่าจะเอา Gingerbread Man ออกไปแล้วนั่นเองนะครับ ใครที่ไม่รู้ว่าคือไหนนี่ครับ Gingerbread Man อันนี้เอาออกไปแล้วนะ อย่างต่อไปครับ Minor Balancing ก็คือ Buff Payload Drop Rate ก็คือเพิ่มอัตราการ drop Payload Coin นั่นเองนะครับผมก็ตอนนี้ก็จะได้เยอะขึ้นมากเลยนะ แล้วก็อย่างสุดท้ายครับผมก็คือ Fix Error with the Battle Pass ก็คือการแก้บั๊กแก้อะไรพวกนี้แหละนะ แล้วก็ Fix Endless Cash Scaling being broken after wave 10 ก็คือแก้อัตราการให้เงินนะครับที่มันพังหลังจาก wave ที่ 10 นั่นเองนะครับในโหมด Endless นะ ประมาณนี้ครับ ไว้เจอกัน